ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KikkiE Channel จากที่ครั้งที่แล้วอ่ะเราไปเที่ยวต่างประเทศมาละ ครั้งนี้เดี๋ยวเราเที่ยวไทยกันบ้าง ก็คือเดี๋ยวเอ่อพาไปเที่ยวในกรุงเทพพระนครเนี่ยแหละ ยามค่ำคืนว่ามันมีอะไรให้เที่ยวบ้าง แล้วก็จะไม่ลืมที่จะมีของกินตะลุยกินกันอีกคืนนี้ วันนี้เราเดินทางมาด้วยขับรถมอไซค์กันมานะ ไม่ได้เอารถยนต์หรือว่านั่งรถประจำทางมา เพราะว่ารู้สึกว่ามัน ในส่วนตัวมันค่อนข้างลำบากนิดนึง แล้วก็เอ่อรถรถส่วนตัวที่เป็นรถยนต์น่ะมันหาที่จอดยาก มอไซค์คล่องตัวกว่าค่ะ ที่แรกที่เราจะพาไปตะลุยกินคืนนี้เนี่ย เดี๋ยวจะไปแถวประตูผีแล้วกันค่ะ แต่อย่าคาดหวังนะว่าเป็นผัดไทย เพราะว่าผัดไทยคนรู้จักเยอะละ กินกันแมสละ เดี๋ยวเราจะพาไปกินอีกอย่างหนึ่งดีกว่าค่ะ ก่อนไปอ่ะอย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ
มาถึงที่แรกแล้วค่ะ ที่เราจะกินอาหารกันนะคืนนี้เริ่มหิวละ นี่ก็เริ่มค่ำแล้วเนี่ย มาถึงก็เอ่อร้านแรกเนี่ยนะคะ เป็นร้านข้าวต้มเป็ดอ้วน เออสำราญเห็นเขาวงเล็บไว้ด้วยสำราญราชเก่า มีป้ายเชลชวนชิมด้วยนะ ตั้งแต่ปี ห้าเก้าถึงหกศูนย์ ร้านจะอยู่ตรงวัดเทพธิดารามอะค่ะ ที่อยู่ตรงประตูผีอ่ะ อืม มันจะมีซอยเข้ามาที่เป็นวัดจอดรถใช่ปะ อยู่แถวๆกำแพงวัดเลยอ่ะ ร้านคนจะเยอะมาก นี่ก็ได้เคาน์เตอร์บาร์เนี่ยในการกินอ่ะ คนเยอะจริงๆ อืม เดี๋ยวมาดูเมนูกันค่ะ ว่าเราทานอะไรบ้าง ค่ะเมนูที่เราสั่งมานะ เมนูแนะนำก็คือข้าวต้มเป็ด อันนี้สั่งเป็นเนื้อแล้วก็ เครื่องในด้วย เออ เราสั่งมาถ้วยเดียว เพราะว่าโดยส่วนตัวเป็นคนแพ้เป็ดไง เลยสั่งให้ตากล้องกินอย่างเดียว แล้วก็อย่างอื่นน่ะมันมีไก่มีหมูร่วมด้วย อีกจานก็คือเป็นพะโล้ปีกพะโล้ชอบกินมากปีกไก่ แล้วก็จะมียำสามกรอบ นี่ยำสามกรอบ อืม ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะร้อยหนึ่งแล้วก็ไอตัวปีกเท่าไหร่นะแปดสิบหรือร้อยเนี่ยแหละ ข้าวต้มเป็ดนะคะหกสิบบาท เออ เป็นเนื้อแล้วก็เป็นเครื่องใน อืม อันนี้สั่งแบบรวมมา แล้วก็ข้าวต้มเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเท่าไหร่เป็นข้าวต้มกุ้ย สั่งมาเฉพาะของกิ๊กเองกินข้าวต้มไม่ได้อยากกินมากแต่แพ้เดี๋ยวผื่นขึ้นค่ะเป็ด กินไก่ไปแล้วกันเนาะวันนี้กินไก่กินหมูไปแล้วกันค่ะ เฮ้อเมนูเน็ตไม่ได้กิน ข้าวต้มกุ้ย ไม่เค็มเป็นข้าวต้มธรรมดาธรรมดาจริงๆเลยอะ ถ้าไม่มีเกลือเลย กินยำสามกรอบดีกว่า โหอยากกินด้วยอะข้าวต้มเป็ดอะ กินไม่ได้ ยำสามกรอบเปรี้ยวๆหวานๆแต่ก็ไม่ได้เปรี้ยวมากนะ นี่เดี๋ยวเริ่มกิน ตัวไก่พะโล้ละ กินเป็ดไม่ได้ก็กินไก่ไปนะจ๊ะจ๋า เดี๋ยวผื่นขึ้นต้องไปโรงพยาบาลลำบาก น้ำพะโล้กลิ่นไม่แรงมากนะ กลางๆ ซดน้ำได้เลยอ่ะ มันไม่ข้นเหมือนแบบ มันไม่ข้นเหมือนน้ำพวกก๋วยจั๊บอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ต้องข้นกว่าอยู่แล้วอ่ะเนาะอันนั้นอ่ะ แต่ว่าถ้าเทียบกับเหมือนถ้าอย่างเรากินพะโล้ไข่ ไข่พะโล้เทียบกับกินไข่พะโล้หรือว่าอย่างอื่นๆอ่ะ อันเนี้ยค่อนข้างจืดซดน้ำได้เลยอ่ะอร่อยพูดอร่อยอีกละ อร่อยอร่อยอร่อย เครื่องเทศมันไม่ได้แรงมากสักเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็เปื่อยมาก นุ่มมาก เหลือแต่กระดูก นี่ร่อนง่าย เหลือแต่กระดูก ใส่น้ำจิ้มนิดนึง แล้วก็ก่อนหน้าเรามาแถวนี้กันบ่อยมากบ่อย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 จริงๆ บ่อยเพราะไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้มากินอาหารนะคะ <laughs> มาซื้อเบียร์ <laughs> ซื้อเบียร์มันเป็นแบบเบียร์คราฟต์อ่ะ มันข้างๆข้างๆร้านนี้เองค่ะ มันมีชื่อร้าน The Wall Shop โชห่วยในตำนาน พี่เขาอะขายเบียร์พวกเบียร์กระป๋องเป็นเบียร์แบบเบียร์นอกอะราคารับได้นะ แล้วก็แบบเออมีหลายอย่างหลายขนาดให้เลือก แล้วก็อีกอย่างอะเจ้าของร้านใจดีมาก แล้วแถมแบบว่าให้ความรู้อะคือตอนนั้นอะจำได้เลย มาครั้งแรกนี่แบบพี่เขาแนะนำดีมาก แนะนำดีจนติดใจมาไปสิบรอบ แล้วก็เดี๋ยวนี้เริ่มออกจากวงการแล้ว รู้สึกว่าเข้าวงการแล้วเหนื่อย เออต้องปั๊มเงินเยอะ เพราะว่ามันค่อนข้างราคาแบบอ่ะถ้ากินเบียร์ไทยมันก็ถูกกว่า แต่ถ้าเบียร์นี้มันก็แบบอ่ะ มันก็อร่อยกว่า อร่อยกว่าจริง แต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงกว่าเยอะเลยแหละ อืม ก็เลยพักๆก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่าง ตัวบวมขึ้นเยอะ นี่ก็ยังบวมละ อย่าให้มันบวมกว่านี้อีกเนาะ อืม แนะนำนะคะ ร้านวอลช็อป โชห่วยในตำนาน ชื่อร้านนี้จริงๆนะ search แล้วเจอเลย อืม ใครสายเบียร์คราฟต์ใครสายเบียร์คราฟต์รับรองมาร้านเนี้ยติดใจพูดเลย มาถึงร้านที่สองแล้วค่ะ เป็นร้านเย็นตาโฟที่เราชอบมาก ส่วนตัวเป็นคนชอบกินเย็นตาโฟอยู่แล้วไง ชื่อร้านเย็นตาโฟรสเด็ด อยู่เนี่ยแหละ ตรงประตูผีอ่ะ ใกล้ๆกับอืมผัดไทย เดินเลยมานิดนึงค่ะ ตรงซอยที่เรากินกินข้าวต้มกันตะกี้แหละ หรือว่าจะตั้งต้นตรงกินข้าวต้มก็ได้นะ เดินออกมาอยู่ตรงทางแยกพอดีเลย มันเป็นเย็นตาโฟต้มยำอ่ะ พร้อมทานแล้วจริงๆอ่ะ โดยส่วนตัวไม่ต้องปรุงเพิ่มก็ได้ อันนี้คือแบบสั่งวุ้นเส้นเย็นตาโฟมาเอาแบบเผ็ดน้อย เพราะว่าเคยสั่งเผ็ดมาก เผ็ดเผ็ดจริงๆ เผ็ดกินไม่ได้เลย เออ สำหรับคนที่กินเผ็ดไม่เก่งนะ เผ็ดกินไม่ได้เลยนะ ต้องระวังหน่อยนะคะ ถ้าสั่งเผ็ดไปอ่ะ อันนี้สั่งเผ็ดน้อย แล้วก็มีของทานเล่นสั่งเป็นเกี๊ยวมาค่ะ ก็มี นี่ ราคาสี่สิบบาท มันน้ำจิ้มมันก็จะเป็นน้ำจิ้มบ๊วย เออ ตะเกียลองชิมไปก็อร่อยเยอะ เรามาเริ่มกินเย็นตาโฟก่อนดีกว่า อ่ะ อร่อย น้ำซุปมันแบบ ไม่จัดมากเกินไป น้ำซุปมันจะออกหวานๆนิดนึง แต่ถ้า แต่ถ้าแบบเหมือนถ้าเขาแบบสั่งต้มยำมา มันก็ออกจะเปรี้ยวกว่านี้หน่อย อันนี้สั่งเย็นตาโฟธรรมดา เผ็ดน้อย กินวุ้นเส้น เพราะว่าตะกี้กินข้าวมาเยอะแล้ว ประมาณนึง กินคนเดียวหนึ่งถ้วยก็หมดเลย ถามว่าอิ่มไหม ไม่อิ่มค่ะ ยังไม่อิ่มนะ กินลูกชิ้นกุ้งเข้าไปด้วย ใส่เข้าไป ไม่ได้กินนานแต่รสชาติยังเหมือนเดิม อร่อยอะ กินปลาหมึก ด้วย เนี่ยด้วยความสั่งที่แบบเย็นตาโฟเผ็ดน้อยไป เขาเลยเอาเย็นตาโฟธรรมดามาให้ อาจจะไม่ได้ยำมา ถ้าปรุง ถ้าปรุงเพิ่ม ก็อร่อย ถ้าใครชอบรสจัด แต่โดยส่วนตัว ไม่ต้องปรุงก็ได้อร่อยแล้ว กินเสร็จแล้วค่ะ น่าจะอิ่ม อิ่มเต็มที่แล้วล่ะสำหรับคืนนี้ เพราะว่าหลายร้านละ ก่อนหน้านี้หลังจากที่เรากินเย็นตาโฟมาใช่ปะ เราก็ มากินมนนมสด อืม ถ้าเกิดว่ามาแถวเนี้ย แล้วมาแถวเสาชิงช้า หรือว่ามาโซนแบบประตูผีวรจักรอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าถ้าไม่ได้มากินมนนมสดรู้สึกมาไม่ถึงยังไงไม่รู้อะ ก็แล้วอีกอย่างอะ เรากินของคาวคาวมาละ เราไม่อยากเป็นไพร่ เราขอเป็นเจ้านายนิดนึง ขอกินของหวานหน่อยตบท้าย เออ ก็ อืมรู้สึกอิ่ม แต่ว่าในมนนมสดตะเกียคนอะเยอะมากอาจจะถ่ายในร้านได้ไม่ครบ ไม่ได้พูดในร้านก็เลยมาพูดตรงนี้ให้ฟังค่ะ อืมสั่งไปตะกี้ก็หมดไปเจ็ดสิบบาท สั่งนมหวานเออเป็นนมเย็นหวานแล้วก็สั่งเป็นขนมปังนมข้นโอ้โหหวานมาก หวานตัดขาทิ้งอะหวานแบบอืม กินไปน้ำหนักขึ้นตายเลย นี่ก็อ้วนแล้วจะกลัวอะไรอีกเนาะเออ นั่นแหละ แล้วอีกเลยอีกนิดนึงอ่ะ เออ เห็นลูกชิ้นน่ะ มันน่ากิน ว่าจะหมดแค่ตรงนั้นแล้วนะ กินหวาน เอ้ย กินข้าวแล้วก็กินหวานละ เดินมาอีกนิดนึง มีร้านลูกชิ้นปลาค่ะ ร้านเนี้ยเวลาผ่านมาทีไรอ่ะชอบซื้อทุกทีเลย น้ำจิ้มเขาเผ็ด แล้วก็แบบถึงเครื่องอร่อยมาก ก็เลยซื้อมาชุดหนึ่งหกสิบบาทเป็นชุดใหญ่ เออ ในนั้นมันเขียนว่าได้เก้าลูก เดี๋ยวคืนนี้หลังจากกินเสร็จเรียบร้อยแล้วอิ่มละ ก่อนจะกลับบ้านเราขอถ่ายรูปเล่นกันนิดนึง เป็นคลิปแบบอ่าไม่ยาวมากสั้นๆ ชิวๆ ขับรถเล่นชิวๆ มอไซค์อ่ะเออชิวๆไปแล้วก็กินชิวๆกลางคืนเออก็ไม่ชิวเนอะต้อง สามสี่ ร้านนะกินอะไรเยอะขนาดนี้เนาะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ แล้วก็ก่อนจะจากกันคืนนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย แล้วก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ค่ะ